สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านเลยค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้แม่หมอฟางยังไม่มีหัวข้อคลิปนะคะ ในการออกมาทำในครั้งนี้ แต่เอาไพ่สำรับนี้ออกมา ถ้าพี่ๆเพื่อนๆที่อยู่กับแม่หมอฟางอยู่แล้วจะรู้เลยว่าไพ่สำรับนี้เขาฮีลใจเนาะ เขาจะเป็นผู้เยียวยารักษา ได้อย่างดี ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ใดก็ตาม วันนี้มาให้ไพ่พูดคุยกับเพื่อนๆดีกว่านะคะ มาดูพลังงานของเพื่อนๆกันก่อนดีกว่าเนาะ มีความรู้สึกนึกคิดสิ่งใดหรือว่ามีพลังงานใดอยู่ณตอนนี้ แล้วก็ให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไฮเอซิลที่ปกปักรักษาเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามา รับชมรับฟังคลิปนี้ไม่มีความบังเอิญเกิดขึ้นค่ะ เชื่อว่าวันนี้ พี่ๆเพื่อนๆกัลยาณมิตรครอบครัวทางด้านจิตวิญญาณทุกๆท่านจะมี ข้อความใดที่กลับเข้าไปเนาะฟัง แล้วนำกลับไป ไตร่ตรองเนาะกลับไป ผสานกลมกลืน ดึงศักยภาพของตัวเองออกมา หรือกลับไปเยียวยารักษา ก็ย่อมได้ นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปของแม่หมอฟางนะคะ ขอพลังงานตัวตนของเพื่อนๆนะคะ แล้วแต่ ไพ่จะออกมาเลยแล้วกันนะคะ ขอพลังงานตัวตนของเจ้าของคลิปค่ะตาหันไปมองไพ่อย่างอื่นอีกนะคะ ถ้าไม่รู้จะเริ่มยังไงให้กลับไปณจุดเดิมที่เคยเริ่มแล้วถอยหลังกลับ1ก้าวเพื่อดูสิ่งที่เราทำเสมอ แล้วคุณจะมีไฟ แล้วก็มองเห็นเป้าหมายที่เคยตั้งไว้ณครั้งแรก นะคะ สามดาบมาค่ะ เราจะมาเยียวยารักษากันนะคะ Page of Swords Seven of Swords ความคิดตีรวนมากในพลังงานของเพื่อนๆนะคะ ความคิดเยอะ คิดฟุ้ง คิดฟุ้ง คิดจนเป็นกับดักกักขังตัวคุณเอง วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเยียวยากัน บางคนบางท่านเนาะ บางพลังงาน เปิดให้หมดเลยละกันนะคะ Seven of Cups Two of Swords และ Eight of Wands ไม่รู้จะเริ่มยังไง แม่หมอฟาง ไม่รู้จะก้าวไปยังไง ไม่รู้จะออกจากปมครั้งนี้ยังไง ไม่ ปมอะมีทุกคนนะ เวลาที่มันกระเตื้อนขึ้นมา เวลาน้ำมันไหวขึ้นมาหรือพายุมันซัดเข้ามาสักทีนึงอะ เราจะรู้ได้เลย ว่าเราได้คลายปมนั้นออกหรือยังหรือเราได้แก้เงื่อนที่เราเคยได้ผูกไว้หรือยัง เรานะคะที่เป็นคนผูก มันลึกอ่ะมันลึกในระดับลึกเนาะ สิ่งที่ขึ้นมาเลยพลังงาน energy เลยถ้าลมเยอะนะคะเมถุนตุลกุมดาบเยอะดาบเยอะมากๆเลยแล้วก็ ความรู้สึกเนาะ น้ำเนาะกรกฎพฤศจิกมีนแล้วก็ หนึ่งไม้กำลัง หาทางออกทางด้านการเงินหรือเปล่าคะเหรียญไม่ขึ้นเลยหรือไม่อย่างนั้นก็ไม่มีสมาธิเลยในการใช้ชีวิตเนาะถ้ารากฐานของความคิดมันฟุ้งอะความคิดมันเป็นลมเนาะความคิดมันเป็นลมดาบเนี่ยมันเป็นลมมันเป็นความคิด พอความคิดเยอะๆตีรวนท้องอืดท้องเฟ้อเลยกรดไหลย้อนนะคะแล้วแต่ตามพลังงานเลยว่าคุณตีรวนไปถึงจักระไหนจนทำให้เกิดสภาวะนั้นนะคะแล้วก็ บ้านหมุนได้เลยนะ อ่ะ น้ำในหูไม่เท่ากันนะคะ น้ำในหูไม่เท่ากันเลยทำให้ มึนหัวเวียนหัวแบบนี้ได้ด้วยนะบ่งบอกถึงอาการได้ด้วยเช่นกันแล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันผูกรั้งคุณไว้ณตอนนี้เนาะมันผูกมาจ้ะมันรู้สึกว่าหาทางออกไม่เจอแล้วก็เชื่อว่าคลิปนี้น่าจะมีข้อความดีๆสำหรับเพื่อนๆเช่นกันกำลังตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่างมันช้าไม่ได้แล้วแต่มันก็เลือกไม่ถูกเลย เนี่ยเป็นพลังงานของเพื่อนๆอะคิดริเริ่มที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง คิดที่จะ คิดเนาะใช้ความคิดแต่ไม่ได้ใช้ความรู้สึก เห็นไหมคะ ว่าจิตวิญญาณหรือความคิด นำทาง ถ้าคุณให้ความชัดเจนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณเป็นจิตวิญญาณเป็น เขาเรียกว่าไงอะปิ๊งแวบหรือเป็นไหวพริบหรือเป็น สิ่งที่มาทำให้คุณต้องชัดเจนต้องเดินตามเชื่อมั่นและลงมือทำแต่ถ้าคุณยังไม่ชัดเจนหยุดก่อนทำสมาธิก่อนตั้งก่อนสูดลมหายใจลึกๆสัก3ลมหายใจเนี่ย สูดลมหายใจแล้วก็ออกทางปากอย่างเงี้ย ทำเร็วๆเลยค่ะเอาพลังงานหยาบ เนาะออกก่อนแล้วก็ค่อยสูดลมหายใจตามธรรมชาติแรกๆยังไม่ต้องฝึก คลายไหล่คลายตาคลายทุกส่วนของร่างกายก่อน ให้เบาที่สุด ให้เบาที่สุดแล้วทุกการตัดสินใจในการลงมือทำของคุณมันจะก่อให้เกิดความ success และก่อให้เกิดความมั่นคงมันต้องเกิดสภาวะความนิ่งทางด้านจิตใจก่อนแล้วมันจะส่งผลต่อสภาวะภายนอกก็คือเรื่องของทรัพย์นั่นเองนะคะ นักเล่นแร่แปรธาตุ คุณจะต้องเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุให้ได้ เพราะชีวิตของคุณจะเข้าสู่กระบวนการการทำงานของจักรวาล แล้วการดึงดูดความ success มาในชีวิต นะคะ เชื่อว่าหลายๆคนหลายๆท่านฟังเยอะและกฎแรงดึงดูดกฎแรงสั่นสะเทือนนะ กฎกระจกเนาะ สะท้อน ว้าว คุณเจอ10ดาบมาเหรอ คุณเจอปัญหารุมเร้าอะ แล้วมันก็วนกลับมาเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง คุณต้องได้รับการ ทำความเข้าใจ มีสมุดปากกาไหมคะ มีสมุดปากกาไหม คือฟังอะ คือ ฟังใช้คำว่าฟังไพ่พูดออกมานะ คุณจะต้องกลับไปเข้าใจตัวเองก่อน ใช้เวลาแป๊บเดียว แป๊บเดียวเลย คุณไม่ได้นอนรอหรือว่าระยะยืดยาว เพราะความคิดมันฟุ้งซ่าน ความคิดมันกระจัดกระจาย และสิ่งที่ทำอยากจะทำมันเยอะแยะมากมาย คราวนี้มันไม่สำเร็จสักทาง มันต้องเริ่มทำทีละอย่าง คราวนี้เราจะรู้ได้ไงว่าจัดลำดับความสำคัญนะคะ แล้วก็ต้องมาเขียนเนาะ เขียนเพื่อที่จะ รู้ว่า รู้และเข้าใจตัวเองมากยิ่งขึ้น เราคิดอะไร เรารู้สึกอะไร ความคิดนี้มันคิดไปเองหรือเปล่า คิดฟุ้งซ่านหรือเปล่า เราจะตกตะกอนสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราณปัจจุบันขณะได้อย่างทันท่วงทีนะคะ แล้วก็ขอให้พี่ไพ่เนาะเป็นผู้แนะนำนะคะ มันเป็นโชคชะตา ไพ่ ช่วยแนะนำให้นักเล่นแร่แปรธาตุได้ปรับสมดุลทีค่ะ ไพ่จะแนะนำอะไรให้กับพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้คะ แบ่งได้หลายกรณีมากเลยนะคะ เมื่อกี้ เป็นพลังงานแรกคือพลังงานที่เกิดความสั่นคลอและไม่เกิดแล้วก็ไม่นิ่งในการทำสมาธิขาดความนิ่งสงบไป แล้วก็2เลยก็คือมองในโลกของมิติที่3ก็คือขาดสมดุลในเรื่องของการเงินกำลังตัดสินใจในการทำบางสิ่งบางอย่างในแพลตฟอร์มต่างๆ หรือในโซเชียลหรือในสื่อออนไลน์ก็ย่อมได้ด้วยเช่นกัน เหมือนหาเส้นทางมากยิ่งขึ้น เพราะรู้สึกว่าค่าใช้จ่ายมันรุมเร้า แล้วก็3เลยก็คือปมในวัยเด็กที่คุณจะต้องกลับไป grounding เพื่อให้รู้ต้นเหตุของปัญหาทุกอย่างมันอาจจะมาจากการเลี้ยงดูตั้งแต่อดีตของคนในครอบครัวเขาถูกเขาเรียกไง ถูกหล่อหลอมมาอย่างนั้น แล้วก็มันก็อาจจะเป็น soul plan ของเขาด้วยว่าเขาจะต้องมาเจอเหตุการณ์นั้นนะอะไรเงี้ยคือทุกคนทุกท่านทำตามวาระของแต่ละคนได้ดีที่สุดแล้ว คราวนี้ขอให้มันจบที่ตัวเรา เพราะเราเข้าสู่กระบวนการการตื่นรู้แล้ว พอเราเข้าสู่กระบวนการตื่นแล้วอะเราก็ต้องรู้ดิ รู้อีกว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราคืออะไรปมในวัยเยาว์ของเราคืออะไร และเส้นทางที่ใช่สำหรับเราคืออะไร คือคุณจะต้องชัดเจนแล้วก็รู้จิตรู้ใจตัวเองก่อน นะคะ เพราะว่าพูดอันนี้อยู่เหมือนกันนะ นักเล่นแร่แปรธาตุค่ะ มาค่ะ ไพ่ต้องการที่จะช่วย พี่ๆเพื่อนๆครอบครัวของแม่หมอฟางอย่างไรคะ ลงมือทำ สภาวะอาจจะเป็นก่อนหน้านี้ก็ได้นะ10 ดาบ2 เหรียญ3 ไม้ ไนท์ถ้วยไนท์อัศวิน อัศวินถ้วยอัศวินอีกแล้วว่าไนท์อัศวิน คิงถือถ้วย6 ไม้ อัศวินเหรียญ5 ถ้วย The Hermit อัศวินไม้ ไพ่ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวแม่หมอฟางจะล้อตามไพ่เลยนะ Page of Swords คุณต้อง เขาเรียกไงอะหาข้อมูลที่จะลงมือทำเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่า แม่หมอฟังว่าคุณเดินมาถูกทางแล้วนะ แต่มันมีจุดเปลี่ยนจุดพีคในเส้นทางในไทม์ไลน์ชีวิตคุณ มันขึ้นสู่ สูง แล้วมันก็ลงมาเพื่อที่กราฟมันจะขึ้นไปมากกว่าเดิมอะเขาเรียกว่าย่อตัวเพื่อกระโดดใช่ไหมคะช่วงเวลานี้ค่ะ ช่วงเวลาย่อตัวเพื่อกระโดดขึ้นไปสู่เส้นทางของเพื่อนๆเอง คุณจะค้นพบ อย่าสิ้นหวัง อย่าหมดหวัง เรายังไปไกลนะคะให้ถ้าไม่มีใครให้กำลังใจตัวเรา จงให้กำลังใจตัวของเราเอง คุณต้องให้เครดิตตัวของคุณเอง คุณผ่านประสบการณ์เรื่องราวมาเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิต ความอกหักหย่าร้าง หรือเป็นเรื่องของการตกงานอย่างกระทันหัน เพื่อนหักหลังหรืออะไรก็ตาม เรื่องการเงิน คุณผ่านมากี่ตลบแล้วล่ะ แล้วครั้งนี้คุณก็จะผ่านไปได้ด้วยเช่นกัน จงให้กำลังใจตัวคุณเองนะ เพราะคุณจะได้เกิดใหม่อย่างแน่นอน คุณ แม่หมอฟางอยากจะบอกคุณว่าให้หาข้อมูลให้ดีๆ ในสิ่งที่คุณกำลังจะทำ ทำทีละอย่าง ทำทีละอย่างที่คุณเคยได้ทำมา หรือกำลังจะเป็นแผนงานใหม่ก็ตาม คุณจะเกิดแรงบันดาลใจเกิดขึ้น เวลาที่คุณค้นหาข้อมูลอะแม่หมอฟางรู้สึกว่าข้อมูลมันมาหลายทิศทางมากๆเลยอะค่ะ แล้วเหมือนคุณรู้อยู่แล้วนะว่าคุณจะต้องทำอะไร พอไพ่ขึ้นมาเนี่ย หนึ่งไม้เนี่ยเป็นคนที่มีแรงบันดาลใจและ get idea และคิดริเริ่มที่จะทำและทำก็คือลงมือทำสิ่งสำเร็จที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณมันไม่ใช่ไปสำเร็จในความคิดหรือในฝันหรือในจินตนาการแต่จินตนาการมันจะเป็น เขาเรียกว่าไงอะ ก่อให้เกิดแรงบันดาลใจพลังใจ ใช่ไหม ทุกๆอย่างมันล้อไปด้วยกันเลยนะกายใจจิตเนาะกายใจจิตจิตวิญญาณมันก็ต้องสั่งกายภาพให้ลงมือทำเพื่อที่จะก้าวข้ามผ่านความ เนี่ยความทุกข์ความลำบากความยากความเหนื่อยความล้าความสิ้นหวังความเจ็บระทมสิบดาบอะเพื่อนๆแล้วแม่หมอฟางจะบอกเพื่อนๆเลยนะไม่มีเจ็บกว่านี้แล้ว ไม่มีเจ็บกว่านี้แล้วครั้งนี้คือพอสิ้นสุดกระบวนการความปวดร้าวค่ะว้าวยินดีด้วยยินดีด้วยกับเพื่อนๆไม่ดังอะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเวลาที่10ดาบขึ้นเนี่ยมันไม่มีอะไรหนักไปมากกว่านี้แล้ว คุณจะกลายเป็นอัศวินคุณจะกลายเป็น ผู้ลงมือทำแล้ว คุณเจอบททดสอบมาครบรสแล้วค่ะถึงพริกถึงขิงเนาะแล้วก็ท้ายที่สุดรู้สึกว่าตัวเองชอบรสกลมกล่อมนะคะ แบบนุ่มนุ่มนุ่มนวลเนาะไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป คราวนี้สิ่งต่างๆที่คุณเคยวางแผนไว้เมื่ออนาคตให้คุณกลับมาทำสิ่งนั้นเรียกร้องตามสัญชาตญาณของคุณน่ะ มันต้องมีไฟมันต้องเกิดแรงบันดาลใจมันต้องเกิด power ก่อนเติมเชื้อเพลิงของตัวเองก่อนคราวนี้สิ่งที่คุณเติมคุณต้องเติมเชื้อเพลิงก่อนพอคุณเติมเชื้อเพลิงเสร็จใช่ไหมคุณก็ไปค้นหาข้อมูลจากแรงบันดาลใจที่คุณได้แล้วคุณก็ลงมือทำแล้วไพ่ขึ้นมาก็คือคุณจะก้าวข้ามผ่านช่วงเวลาเนี้ยไปได้ แล้วสิ่งที่คุณทำมันจะก่อเกิดความ victory ค่ะ ความสำเร็จนะ6ไม้ขึ้นมามันจะก่อเกิดความ สำเร็จอะสำเร็จ ในระดับหนึ่งในก้าวหนึ่งถือเป็นชัยชนะที่ ก้าวมาใหญ่เหมือนกันนะ3แล้วไป6เลยนะคะ3แล้วไป6เลยนะเริ่มทำบางคนบางท่านงานเก่างานเดิมที่เคยศึกษาเรียนรู้ไว้ก็ กางออกกลับมาทำใหม่อีกครั้งเพราะว่าก่อนหน้านี้จักรวาลให้ทรัพย์มาแล้วก็ไม่ได้ทำต่อตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะได้ทำแล้วหรือให้ของขวัญอะไรคุณมานั่นแหละแล้วคุณก็เบรกชะลอไว้เพราะด้วยอะไรหนึ่งหมดไฟหมดกำลังใจหมด passion การเปลี่ยนแปลงระลอกใหม่ทำให้คลื่นพลังงานตกลง flow ตกลงคราวนี้คนที่จะทำให้ flow ได้ก็คือตัวเรานั่นแหละ เพื่ออะไรเพื่อทดสอบว่าจิตใจของคุณมีความเสถียรมีความมั่นคงมีความหนักแน่นมากเพียงใด นะคะถ้าคนที่ ปฏิบัติ อย่างต่อเนื่องปฏิบัติอย่างก้าวหน้า
ก็คือการดูเนื้อรู้ตัวเนาะแม่หมอฟางให้ความรู้สึกอย่างนี้นะคะ แต่ละคนแต่ละท่านมีวิธีการปฏิบัติที่แตกต่างกันไป เพื่อให้ถูกจริตของตน บางคนบางท่านมีแผนมาว่าคุณจะต้องสวดมนต์ภาวนาถึงจะเข้าสมาธิ บางคนบางท่านฟังเสียงคลื่นแล้วจะเข้าสมาธิ บางคนบางท่าน เข้าสมาธิไม่ได้เลย แต่ทำทุกอย่างออกมาได้สำเร็จ เห็นไหมทุกคนแตกต่างกันไปเพื่อ ความสวยงาม โลกใบนี้คือการขยับขยายค่ะ จักรวาลทำหน้าที่เดียวเลยก็คือการขยาย ขยายสิ่งที่เราคิด ขยายสิ่งที่เราทำ ต่อยอดกันไปเรื่อยๆ โยงใยเป็นสายใยแมงมุมใช่ไหม ไปเรื่อยๆ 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 เพื่อหนาแน่น ริเริ่มสิ่งใหม่ๆ แล้วแม่หมอฟางจะบอกคุณว่าพลังงานของคุณเป็นคนที่ริเริ่มสิ่งใหม่ๆค่ะ ต่อยอดมาจากสิ่งเก่าๆ สิ่งเดิมๆ ที่ครูรู้ ครูบาอาจารย์ท่านเคยสอนไว้ ครูรู้ภายใน ครูรู้ภายนอกมาจาก ช่องทางต่างๆ เพื่อให้คุณได้มีองค์ความรู้ประสบการณ์แล้วดึงออกมาใช้ร่วมด้วยกับจินตนาการศักยภาพ ของคุณที่มีอยู่แล้ว มันเป็นการดึงออกมาทุกอย่าง สัมพันธ์กัน เห็นไหมทุกอย่างมันล้อไปกับกฎจักรวาลเลยนะ แล้วเมื่อคุณ success และความสำเร็จในชีวิต ขอให้คุณรู้สึกไว้ว่าทุกๆก้าวของคุณ มันคือก้าวที่ยิ่งใหญ่เสมอ มันต้องฝังในจิตในใจว่าเราอะมีความศรัทธาและความเชื่อมั่นในตัวเราเอง แล้วเราก็วางแผนเลยในการใช้ชีวิตเมื่อทรัพย์มันมา สมมตินะ สมมติไม่สมมติละทรัพย์มันจะมานะ ให้คุณวางแผนให้ดี มีคนที่ตกทุกข์ได้ยากมากกว่าเรา คุณลองมองตัวคุณนะ คุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว คุณไม่ได้ไร้ค่า แต่คุณทรงคุณค่าด้วยตัวคุณ อย่าไปเปรียบเทียบตัวเองกับใคร แม่หมอสัมผัสได้ว่าคุณล้ำค่าในแบบของคุณ จงวางแผนและจงหนักแน่นในจิตในใจเพื่อก้าวข้ามผ่านความท้าทายในครั้งนี้ ครั้งนี้มันคือช่วงสภาวะย่อตัวค่ะ แม่หมอสัมผัสได้ว่าคุณไม่ได้หมดอ่ะ คุณยังมีกิน คุณยังมีข้าว คุณยังมีเสื้อผ้า คุณยังมีอินเทอร์เน็ตได้ฟัง คลิปของแม่หมอฟางและแม่หมอท่านอื่นๆ คุณมีทรัพย์ภายในและก็ทรัพย์ภายนอก เห็นไหมทรัพย์ภายนอกมันได้บ่งบอกว่าคุณมีศักยภาพมากใดในการหามา แม้สิ่งนั้นมันจะเป็นหนี้สินก็ตาม หรือจะเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆก็ตาม สำนึกรู้คุณ เพราะคุณเป็นคนหามานะคะ จงรับรู้สิ่งที่จักรวาลกำลังสื่อสารกับคุณนะ เพื่อนๆ แล้วความท้าทายครั้งนี้ ความรู้สึกที่มันสิ้นหวัง มันทุกโศก ต้องปล่อยวาง ปล่อยวางสิ่งที่เกิดขึ้น อย่าไปยึดติดกับมัน อย่าไปยึดติดกับมัน แล้วคุณจะสนุกไปกับสิ่งที่คุณทำ แรกๆมันจะมีแรงต้านเข้ามาว่าใช่หรอ ทำดีหรอ แล้วมันจะยังไง แต่ถ้าคุณไม่ทำมันก็ไม่เกิดอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะ ในชีวิตจงเล่นแร่แปรธาตุกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น ในสภาวะของเพื่อนๆแล้วคุณจะค้นพบว่าตัวเองนั้นน่ะ มีศักยภาพเพียงใดแล้วไปได้ไกลเพียงใด ไปได้ไกลไปตามสัญชาตญาณ ไปแบบมีจุดมุ่งหมายไปด้วยศักยภาพที่เอ่อล้นจากที่1นะ1นะเราไป3ไป3ไป6เลยนะไป6แล้วไปอัศวินเลยนะไม่ธรรมดานะคะเพื่อนๆนะคะชีวิตคุณก้าวกระโดดอยู่แล้วเพียงแค่คุณตัดสินใจคุณจะไปไกลคูณ3มากกว่าทุกคน นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกนะคุณไปไกล ก้าวหน้า เกินกว่า คนอื่น แต่เวลาที่คุณเจอเรื่องหรือบททดสอบนะคุณเจอหนักกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขา แต่เวลาคุณลุกขึ้นนะ ก้าวแต่ละก้าวของคุณไปไกลมากกว่าทุกคนอีกเพราะคุณไปเก็บประสบการณ์แล้วไง เพราะคุณไปมีไฟแล้วไงคุณไปเติมเชื้อเพลิงแล้วไง จักรวาลบอกว่าสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคุณต้องไปเจอก่อนคุณต้องไปมีประสบการณ์ก่อน แล้วคุณจะก้าวไปอย่างมั่นคง ไม่มีความสำเร็จใดผ่านมาโดยที่ไม่เคยล้มเหลวหรือไม่เคยผิดพลาดเลยคุณจะเรียนรู้จากประสบการณ์ที่คุณเคยผิดพลาด แม่หมอฟางไม่ได้อัดคลิปไพ่เก่งตั้งแต่แรก ตอนแรกก็ภาวะพะวงโอ้ยมีไพ่แล้วก็ต้องมีภาพปูโต๊ะสวยๆก็ต้องอยากมีหินอีกอะเรามีข้อแม้ให้เราเยอะเลยเรามีเงื่อนไขพอทำมาเสร็จปุ๊บเสียงไม่ดังอีกมันต้องมีไมค์เอารอชะลอชะลอไปขอไมค์จากจักรวาลเอาได้นะได้จริงแล้วก็กลายเป็นว่า ไปเพราะว่าพะวงว่าอุ้ยไพ่เราซื้อ มูแบบไม่แท้เนาะไม่แท้แต่พลังงานมันฟูมากเลยก็ไปเพราะว่าพะวงว่าคนที่เข้ามาเขาจะรับยังไงไป ตรัน เขาเรียกว่าไงตื่นเนาะไปตื่นไปไขว้เขวกับสิ่งที่มันไม่ใช่เนื้อ มันเป็นน้ำแล้วก็ ไป งมเข็มกับ การตัดต่อคลิปแล้วก็ทำหน้าปกอีก กว่าจะได้ลงคลิปเป็นไงคะ มอดเลยไฟมอดเลย แล้วก็รอไปอีกเป็นปีอะค่ะกว่าจะกลับมาทำอีกอะ หลายรอบแม่หมอฟางก็เหมือนกับเทียนเล่มหนึ่งที่เวลาเจอลมบางทีก็ดับแล้วก็บางทีก็ไหวด้วยเช่นกันบางทีก็ต้องเปลี่ยนเล่มบางทีก็ต้องเติมไขเทียนใช่ไหมพาราฟิน เติมเข้ามาในเทียน มันเป็นอย่างนี้แหละค่ะชีวิตคือการเปลี่ยนแปลงจงยอมรับให้ได้กับการเปลี่ยนแปลงและช่วงจังหวะเวลา จักรวาลมีจังหวะและเวลาที่เหมาะสมสำหรับเพื่อนๆด้วยเช่นกัน จักรวาลเล็งเห็นว่าคุณกำลังดึงดูดความมหัศจรรย์และจักรวาล เห็นว่าคลื่นสั่นสะเทือนของเพื่อนๆอะ รับรู้ได้ไม่ได้เห็นแต่รับรู้ผ่านคลื่นและพลังงานแรงสั่นสะเทือนของเพื่อนๆว่าคุณเดินตาม passion ศักยภาพของคุณมากพอแล้วก็ตามศักยภาพตามสิ่งที่คุณทำคุณก็สั่นมาได้มากกว่าคนอื่นเขาอะ เชื่อมั่น คลิปนี้นะ เชื่อมั่นในตัวคุณเอง แล้วก็กลับมาหนักแน่นในลมหายใจในสมาธิ คุณจะได้เรียนรู้ The Hermit อะค่ะ อย่าสิ้นหวัง ตะเกียงแก้วภายในของคุณก็มี Infinity เกิดขึ้นในไพ่ The Hermit สำหรับนี้นะคะ ไฟฟ้าสถิตนิ้วแม่หมอฟาง เชื่อมั่นในตัวคุณเองนะ คุณไม่ธรรมดา คุณต้องผ่านเหตุการณ์หนักกว่าชาวบ้านเขา จงยอมรับความท้าทาย อย่าไปน้อยเนื้อต่ำใจตัวเองว่า เราเจอหนักกว่าเขาเลย เราเหนื่อยกว่าเขาเลย ไม่ค่ะ ความเหนื่อยของคุณอะทุกๆอย่างมีสองด้านเสมอ ทุกๆอย่างมีขั้วตรงข้าม ครั้งนี้คุณเจอเจ็บสุด แปลว่าคุณจะสุขสุด แล้วหาจุด balance ให้ได้ นี่คือคำแนะนำจากแม่หมอฟาง วันนี้แม่หมอฟางพูดถึงกฎจักรวาลหลายข้อมาก เพราะชีวิตของเราเดินตามกฎของจักรวาล ทุกอย่าง ไม่ต้องไปน้อยเนื้อต่ำใจตัวเองนะคะ ถ้าแม่หมอฟางจะแนะนำนะคะ จะแนะนำเพื่อนๆเนาะ สวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตาเยอะ การภาวนาเป็นการที่เราปลุกจิตวิญญาณของเรา ให้เชื่อมั่นแล้วฝังลึกว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำนั้นคืออะไร จารึกจุดเป้าหมายของเรา แล้วมา take action คือการลงมือทำ มา ทำโดยการจดก่อน เพราะว่าความคิดมันฟุ้ง พอเริ่มจดเราจะเห็นเลยว่าเราจะควรทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งก่อน เนาะ เพราะเมื่อกี้มันมี7ถ้วยขึ้นมา ทำให้สำเร็จทีละอย่างนี่คือวิธีการจัดการกับ7ถ้วย ทำให้สำเร็จทีละอย่างแล้วไพ่ก็ขึ้นมา คุณเก็ตละแต่สิ่งที่แม่หมอฟางพูดออกไปทำทีละอย่าง เพราะถ้าคุณไม่ทำคุณจะปลดล็อกชีวิตของคุณตอนนี้ไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นสภาวะทางด้านการเงิน สภาวะจิตใจ การ grounding เด็กน้อย ลงไปให้ลึกทีละปมทีละปมทีละปม แก้ให้ได้ ตอนนี้ยังแก้ไม่ได้ก็ปล่อยเวลาไว้ เพราะว่าคุณ จะค่อยๆเรียนรู้เอง ตามสภาวะ ถ้าคุณอยากที่จะกราวให้หมดก่อน กราว ไป shadow work เนาะ หรือว่าไปตามที่เขาสอน แต่ที่จริงแล้วพลังงานของเพื่อนสามารถทำเองได้ แล้วก็ขอให้ครูครูบาอาจารย์ท่านนำทาง นะคะ มันมีหลายมิติพลังงานมากๆ ในการที่จะ support เราอยู่ที่เราเลยนะ ที่จะเปิดช่องตรงนั้นไว้ไหม นะคะ คลิปนี้ก็เชื่อว่าจะดำเนินมาจนทำให้เพื่อนๆเข้าใจมากยิ่งขึ้นว่าจะปลดล็อกตัวเองอย่างไร นะคะ สับไพ่อยู่เนาะสับไพ่อยู่ขอไพ่แนะนำเพิ่มเติมให้กับพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของแม่หมอฟางค่ะ ลุยเลย ไปเลย ทำตามสัญชาตญาณของคุณเลย แล้วคุณจะ เกิดความ มั่นคงในอนาคต จะสามารถไปได้ ไม่ยึดติด คุณจะต้องละวางก่อนเนาะ ไม่ยึดติด กับ ความรู้สึกเก่าๆ ความรู้สึกเดิมๆ ไม่ยึดติด พอเราวางปุ๊บ ความวางมันจะเกิดช่องว่าง ความว่างนั้นจะเกิดสติปัญญา ความว่างนั่นคือสมาธินะ แล้วมันจะก่อให้เกิดสติปัญญา แล้วปัญญามันมา คุณจงลงมือทำ ปัญญามาผ่าน intuition ผ่านเนี่ย ปิ๊งแวบ ผ่านความผ่าน sixth sense ผ่านอารมณ์ความรู้สึกที่คุณได้รับมา จงทำตาม เสียงที่กระซิบบอกคุณมาเนิ่นนานแล้วนะคะ นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกเพื่อนๆนะคะ ถ้าไม่ได้ยินเสียงกระซิบอะไรเลย กลับมาถามตัวคุณเอง คุณทำอะไรอยู่ แล้วเส้นทางที่คุณกำลังจะออกไปจากเส้นทางนั้นน่ะ ได้จากอะไร พอแม่หมอฟางสัมผัสได้เลยว่าคุณไม่ได้มีใครมาช่วยเหลือ คุณจะต้องช่วยเหลือตัวคุณเองให้ออกจากสภาวะนี้ ตัวคุณ เท่านั้น นี่คือสิ่งที่อยากจะบอก เพราะคุณมีศักยภาพที่มากมาย ถ้าคุณไม่เจอเหตุการณ์นี้ คุณจะไม่ดึงศักยภาพของคุณออกมาเลย พร้อมหรือยังคะ เริ่มเลย เริ่มแหละ เริ่มได้เลย เริ่มนะจากตอนนี้เลย ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม คุณมี ศักยภาพที่มากมายเหลือเกิน ถ้าในวันนี้แม่หมอจะบอกว่าคุณจะคือครูใหญ่ในอนาคต แล้วดาวที่คุณออกลงมาเป็นดาวที่เพื่อวิวัฒนาการเทคโนโลยีข้อมูลข่าวสารและจารึกลงไว้ นะคะ พอเข้าใจไหม พอเก็ตไหม พอลึกลง ทะลุทะลวงไปในจิตใจของเพื่อนๆหรือเปล่าคะชาวดาว แล้วอย่าลืมนะ อย่าลืมที่จะกลับ เข้ามา กลับเข้ามา สอบถามจิตใจตัวคุณเอง ไหวแค่ไหน ไม่ไหวเติมเชื้อเพลิง คุณจะต้องก้าวของตัวเองไปได้ก่อน อย่าไปแบกใคร นะคะ ไม่ต้องไปใคร ปลุกศักยภาพของตัวคุณเองให้ได้ก่อน นะคะ แล้วก็เน้นย้ำเลยเนาะ เน้นย้ำในการที่องค์ความรู้ของคุณมันไม่มีที่สิ้นสุด จงเชื่อ เพราะว่าคุณเป็นคลื่นสัญญาณที่สามารถรับ สัญญาณจากจักรวาลได้ แล้วยังมีองค์ความรู้ภายใน ที่เป็นของเก่าของเดิมได้อีกด้วย คุณเป็นแม่เหล็กอะค่ะ คุณสามารถดึงดูดได้ทุกอย่าง จะดึงดูดอะไรล่ะ นะคะ เมื่อคุณฟุ้งซ่าน คุณจะดึงดูดความฟุ้งซ่าน แต่ถ้าคุณดึงดูด การเงิน คุณจะต้องได้ลงมือทำ แล้วมันมาพร้อมการเงินเนาะการเงินมันคือเหรียญไงมันคือธาตุดินคือความหนักแน่นมันจะมาพร้อมกับ ความนิ่งสงบภายในจิตใจ ไพ่ก็ขึ้นมารอด้วยเช่นกัน ก้าวข้ามผ่านค่ะคุณออกมาได้อยู่แล้วแล้วการลุกขึ้นมาครั้งนี้คุณจะก้าวกระโดดค่ะ โอเค เนาะคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ขอให้เพื่อนๆมีความสุขอย่างมากและก็ขอให้คลิปนี้เป็นแรงบันดาลใจให้กับพี่ๆเพื่อนๆที่เดินทางมานะคะในการใช้ชีวิตด้วยเช่นกัน ลองไปปรับเปลี่ยนเล่นแร่แปรธาตุให้เข้ากับสภาวะของตัวเองนะคะคลิปนี้เป็นคลิปรวมนะคะ แล้วก็แม่หมอฟางกำลังทยอย ตอบแชทให้กับพี่ๆเพื่อนๆนะคะแล้วก็การดูดวงส่วนตัว ของแม่หมอฟางกำลังจะเป็นปัจจุบันแล้วนะคะถ้าอย่างไรก็ขอบคุณมากๆที่รอคอยอย่างใจเย็นนะคะ มันมี timing เนาะช่วงเวลาเป็นของแต่ละ เหตุการณ์อยู่แล้วนะแล้วก็ มีความสุขมากๆแม่หมอฟางเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆเพื่อนๆค่ะ ไม่รู้แค่ถามไม่สงสัยก็ถาม ถามไปใครล่ะพูดออกมาให้ได้ก่อนเพื่อให้รู้ว่าเราสงสัยอะไรกันแน่ นะคะคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะเท่านี้หลายรอบแล้วเนาะแล้วก็ไม่ไปสักที โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ